หรือว่าเราจะทำเป็นบ้านสนามกอล์ฟแบบนี้เลยเป็นไงครับ กว้างๆ ชิลๆ luxury สุดๆ ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาลองเล่นกีฬากอล์ฟไดร์กอล์ฟกับสนามก่อนออกรอบจริง ที่นี่เขามีอุปกรณ์ให้เช่าด้วยนะครับ มีไม้ให้ครบแบบทุกไซส์ให้เลือกเลยทีเดียว สะดวกสบายมากๆเลยครับสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นดูก่อน ชอบไม่ชอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ลอง test วงสวิงกันไปเลย ที่นั่งก็สะดวกสบายครับ จะมาเดี่ยวหรือว่ามากลุ่มเขาก็มีบริการแบบครบวงจรเลยล่ะครับ เราจะมาพักกันต่อที่ร้านกาแฟในสนามที่มีชื่อว่า Terrace Cafe ครับ ด้านในมีที่นั่งแบบสะดวกสบาย กว้างขวางมากๆเลย จะนั่งเล่นชิลๆประชุมหรือสัมมนาพบปะลูกค้าดีลเรื่องธุรกิจก็ดีมากๆเลยล่ะครับ แถมที่ Terrace Cafe นี่นะครับก็ยังมีเครื่องดื่มหลากหลายให้บริการ เป็นกาแฟสดเค้กและเบเกอรี่มากมาย ที่ไว้คอยบริการด้วยล่ะครับ วันนี้นะครับเราเลือกเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับทานพร้อมกับเค้กช็อกโกแลตผ่อนคลายจากอากาศร้อนๆก็ฟินดีนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกาแฟสดแล้วก็เค้กช็อกโกแลตที่เราสั่งมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยล่ะครับ อยู่ที่นี่แล้วสบายตาสบายใจไม่อึดอัด เพราะมันกว้างมากเลยครับ ดูเอาเถอะครับ คุณภาพของเนื้อเค้กช็อกโกแลตหนุบหนับนุ่มๆ แบบนี้หน้าตาน่ากินมากๆเลยล่ะครับ ถ้าใครอยากมาลองใช้บริการแนะนำเลยนะครับ สนามกอล์ฟ Pinehurst รังสิตปทุมธานีฝากไว้ด้วยครับ